สวัสดีค่ะ แจงมาเดินออกกำลังกายนะคะ เดินไปเดินมานะคะ ก็เจอเห็ดนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเห็ด อันนี้แจงคิดว่านะคะ น่าจะเป็นเห็ดเอ่อตีนตุ๊กแกนะคะ นี่ เดี๋ยวแจงจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะ ใช่หรือเปล่าเนาะเนาะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน ทราบก็บอกแจงด้วยนะ เนี่ยนะคะ เห็นเขาน่ารักดีค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะ ตั้งแต่แจงมาอยู่นี่แจงก็เห็นนี่แหละค่ะ เนี่ย เห็นที่นี่นะคะ ที่เดียวนะ ส่วนมากก็จะเจอเป็นเห็ดหางนกยูงนะคะ เห็นไหมคะ แถวนี้ก็มี เนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะคะ